นะเราก็ทุกคนผู้ได้ตั้งใจ อยากจะเดินไปในเส้นทางเดียวกับท่านทั้งหลายคือกล่าวว่าเป็นสาวก เราก็ต้องเป็นผู้ปฏิบัติตาม พระพุทธเจ้าสอนยังไง เราก็ต้องปฏิบัติตามที่พระพุทธเจ้าสอนเราอย่างนั้น อันนี้เธอจำไว้ให้ดีนะ คนที่เขาจะถึงซึ่งคุณของพระรัตนตรัยแล้วไม่เสื่อม สิ่งที่ มีในอารมณ์ใจก็คือการเห็นธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นความสุข ไม่เห็นอย่างอื่นเป็นความสุขนะ เห็นแต่ธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงเห็นและทรงตรัสแสดงและเมื่อผู้ที่ได้ยินได้ฟังเห็นตามนั้นแล้วเกิดความสุข นั่นแหละ คือเหล่าสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ไม่เสื่อมจากความเคารพจริงกับพระพุทธพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์แล้ว เพราะเมื่อเห็นธรรมคราวใดได้ยินกระแสธรรมในคราวใด จิตของผู้ที่เข้าเห็นถึงอย่างนั้นก็จะเห็นพระพุทธเจ้า ว่าเป็นที่พึ่งของเขาตลอดชีวิต เธอปฏิบัติทุกคนเนี่ยเราหวัง อย่าง ง่ายๆเลย ตามที่หลวงพ่อท่านให้อยากให้เราเข้าถึงคือเป็นพระโสดาบัน นั่นคนที่จะมีอารมณ์เข้าถึงความเป็นพระโสดาบันเธอสังเกตใจของเธอไว้ว่า ไม่ใช่ว่าเราเข้าใจทำอย่างนั้นเข้าใจทำอย่างนี้เรายอมรับนับถือความจริงว่าเราตายแน่เราเป็นคนที่มีศีลห้ากรรมกรรมบทสิบดีแล้วเราเป็นผู้มีใจปรารถนานิพพานเป็นที่ไปแล้วเราจะเป็นพระโสดาบัน มันไม่ได้การันตีด้วยความรู้เพียงเท่านี้นะ ความเป็นพระโสดาบัน พระโสดาบันคือผู้ที่เห็นกระแสของพระนิพพานหมายความว่าท่านเนี่ย มีธรรมเป็นเครื่องครองใจที่ยอมรับในความเป็นจริงที่พระพุทธเจ้าสอนอย่างไม่สงสัย งั้นเวลามันเกิดอะไรขึ้นมาในความจริงที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าชีวิตของเราทุกคนมันเป็นของไม่แน่แต่มีความตายเป็นของแน่ เวลาผู้ที่ปฏิบัติเห็น แล้วรู้สึกเป็นสุขในใจ เออชีวิตเราไม่มีอะไรแน่วะเมื่อมันไม่มีอะไรแน่ เขาก็เลยทิ้งความคิดฟุ้งซ่านออกไปได้ง่ายไหมล่ะ เอาง่าย พอทิ้งปั๊บสิ่งที่มันกลับมาก็คือความสุขถูกไหมล่ะอ่ามันมีความสุข แต่ถ้าคนธรรมดาต่อให้ได้ยินได้ฟังข้อธรรมอย่างนี้ ทิ้งมันทิ้งไม่ได้ เวลาเรามีความทุกข์ขึ้นมาจากการสูญเสียพลัดพรากมีเรื่องต่างๆที่ทำบีบคั้นจิตใจของเราขึ้นมาในเรื่องใดๆก็ตามที่มันเต็มไปด้วยความไม่แน่อย่างนี้ชีวิตนะ คนเองก็จะบอกเอออย่าไปยึดถือมันเลยมันไม่มีอะไรแน่หรอก ยังยึดถือมันมากเกินไปนะสิ ไม่ใช่เขาฟังแล้วไม่รู้เรื่องแต่เขารู้เรื่องแต่เขาไม่มีความสุขกับการได้ฟังอย่างนั้น ทำไมล่ะ ทำไมความสุขมันจึงไม่เกิดขึ้นกับใจของผู้นั้นล่ะ มันน่าแปลกไหมล่ะ เขาก็ฟังรู้เรื่องเหมือนกันแล้วก็ยอมรับว่าใช่มันคือเรื่องจริงแต่เขาทำใจไม่ได้ ทำใจไม่ได้กับสิ่งที่เขาสูญเสีย ทำใจไม่ได้กับสิ่งที่เขากำลังถูกเรื่องราวต่างๆบีบคั้น แต่ทำไมไม่มีความสุขกับการที่เห็นพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าชีวิตของเธอไม่เที่ยงนะมีความตายเป็นของเที่ยงนะเธอเกิดมาเกิดมาแล้วเธอต้องมีวิบากกรรมเธอจะต้องเป็นไปตามกรรมนะเธอจะต้องแก่ต้องเจ็บต้องป่วยแล้วก็ถูกพลัดพรากของรักของชอบใจนะ มันเป็นเรื่องปกติมากเลย ข้อธรรมเหล่านี้ ไม่ได้ละเอียดลึกซึ้งเกินไปกว่าเธอจะสัมผัสมันไม่ได้ แต่ทำไมเราไม่มีความสุขอ่ะ เอ้ย น่าคิดไหมล่ะ แต่พระอริยสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อถึงแล้ว คือถึงความเข้าใจอย่างนี้โดยไม่สงสัย เวลาเกิดเรื่องกระทบใจในสิ่งใดๆก็ตาม ความทุกข์เหล่าๆนั้นน่ะ มันเกิดไม่นานเดี๋ยวมันก็จบแต่เวลาท่านนึกถึงความจริงที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสมันอิ่มใจขึ้นมาเลย วิหาระคือที่อยู่ของใจท่านมันได้ไปอยู่ตรงนั้นแหละ อยู่โดยธรรมที่ท่านได้ เข้าใจตามที่พระพุทธเจ้าบอก แล้วก็ไม่เอาใจไปคิดเรื่องที่กำลังเกิดขึ้นอีกเลย ไม่ใช่ว่าตอนนั้นฉันไม่รู้สึกอะไร แต่ในความรู้สึกอย่างนั้นน่ะเวลานึกถึงความจริงที่พระพุทธเจ้าตรัสปั๊บทุกอย่างจบ จบหมายความว่าอารมณ์ใจที่กำลังกระสับกระส่ายเรื่องนั้นน่ะไม่คิดเลย กับคิดในความเป็นจริงที่พระพุทธเจ้าตรัสอย่างเงี้ยแล้วเกิดความสุขขึ้นมาในใจขึ้นมาทันที ความรู้ที่พระพุทธเจ้าสอนไม่ได้เป็นของยาก แต่ทำไมเราฟังแล้วเราจึงไม่สนใจคำที่เป็นความจริงอย่างนี้มาคิด แต่เรากลับมาคิดเรื่องอิเล็กเขขะสเปสปะเรื่องไร้สาระอย่างนั้นเอามาเป็นอารมณ์ของเราล่ะ เพราะอะไรเพราะเรายังเข้าถึงความดีพระพุทธเจ้ายังไม่มาก เรายังเห็นคุณของพระพุทธเจ้าที่ทรงตรัสความจริงเรายังไม่ประทับใจหรือ เรายังไม่อิ่มใจกับสิ่งที่เรามีโอกาสพบคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วหรือ เราไม่ยินดีกับธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงได้ประกาศความจริงให้เราครองไว้เพื่อ ให้ชีวิตที่อยู่ทุกวันนี้ที่มีแต่ทุกข์เนี่ยมันยังมีที่พักใจของเราอยู่ได้ เธอไม่ปรารถนาที่พักใจของเธอหรือ อันเป็นวิหารธรรมอย่างนี้ นั้นเวลามีทุกข์กระทบใจเธอ คราวใดเธอก็ต้องนึกว่าโอ้พระพุทธเจ้าตรัสเราว่าอย่างนี้ ทรงสอนเราให้เห็นแบบนี้เรายอมรับนับถือ เมื่อไหร่ที่เธอยอมรับนับถือธรรมคำสอนของพระองค์อย่างที่เธอกำลังเจอแล้วก็ประสบ ตอนนั้นใจของเธอกลับมีความเย็นก็ไปในใจอิ่มใจว่าดีใจว่าเออเราเห็นสิ่งนี้แล้วนะตายก็ตายเถอะเป็นอะไรก็เป็นไปเถอะไม่สนใจแล้ว ไม่จำเป็นจะต้องไปคิดตามมัน ถึงจะกล่าวได้ว่าเธอเป็นผู้เข้าถึงพระรัตนตรัยจริงๆ นั้นพระโสดาบันจึงเป็นพระผู้ที่เข้าถึงคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์โดยไม่เสื่อม ที่ว่าไม่เสื่อมก็เพราะว่า ท่านไม่เอาความทุกข์อื่นๆ ที่กำลังถูกกระทบแล้วเอาความคิดของตัวเองเนี่ยเป็นที่ชำระสะสาง แต่ท่านเอาธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงได้ประกาศความเป็นจริงเอามาชำระสะสางจิตใจของท่าน และเมื่อชำระแล้วจิตกลับมีความสุขขึ้นมาทันที นี่มันเป็นอย่างนี้นะ ถึงจะเรียกว่าเป็นผู้ที่เข้าถึงพระรัตนตรัยอย่างแท้จริง อย่างน้อยท่านก็ถึงเบื้องต้นถูกไหมล่ะอ้าวไม่ตกอบายภูมิ เธอทุกคนหวังอย่างนี้ไม่ใช่หรือ อย่างน้อยเราชาตินี้ก็ไม่อยากกลับไปเวียนว่ายตายเกิดในอบายภูมิอีก เรามั่นใจว่าเราตกได้ นรก ทุกคนมีสิทธิ์ตกทุกคน เราไม่ต้องมองว่าปัจจุบันเราไม่ได้ทำเรายังไม่ทำข้างหน้ามันไม่แน่ มันไม่แน่เพราะอะไรเพราะใจของเธอเนี่ยมันสามารถคิด สิ่งที่เป็นตัวของเธอออกมาโดยไม่อาศัยธรรมของพระพุทธเจ้าได้เสมอ เธอไม่ยึดถือพระพุทธเจ้าเป็นสรณะของเธอแต่เธอยึดถือเหตุผลของเธอเป็นหลัก เดี๋ยวเธอปกติไม่ทำอะไรแต่ตอนนั้นเธอเครียดจัดจัดโมโหจัด หรือว่าโกรธจัดขึ้นมาเธออาจจะทำอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ เพราะไอ้ยามที่มีความทุกข์มันเกิดมันน่ากลัว ใจเรา ถ้ามันคิดนอกเหนือจากสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงเห็นและทรงตรัสเราตายแน่ ความคิดฆ่าเราตาย มันฆ่าเราตกนรกได้เมื่อไหร่ก็ได้ ความเศร้าหมองนะ ในเรื่องของจิตของใจเราเธอเนี่ยมีโอกาสมาก แต่กำลังใจของเธอล่ะ มันทำไปพร้อมๆกับที่โอกาสเธอมีหรือเปล่าโอกาสเธอพบครูบาอาจารย์อย่างหลวงพ่อเนี่ย มันเป็นโอกาสที่หายากที่สุดแล้วนะ โอกาสที่เธอยังได้ยิน ทำคำสอนที่หลวงพ่อได้แสดงมาเนี่ยนั้นยังอยู่ครบถ้วนดีเธอจะเอาเข้าไปในหูเธอให้ใจของเธอได้ยินได้ฟังเนี่ยมันได้ทุกเวลาทุกเวลานาทีเลยเดี๋ยวนี้มันง่ายมาก ทุกที่ที่เธอจะอยู่ อุปกรณ์ของเธอเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันสามารถจะฟังเมื่อไหร่ก็ได้ โอกาสเธอมีเยอะมากสูงมาก แต่กำลังใจเธอล่ะ กำลังใจเธอที่จะพึ่งพระพุทธพระธรรมพระอริยสงฆ์น่ะมันมีกำลังใจอยากจะพึ่งไหม มันตรงนี้นะ นั้นการที่เราจะมีกำลังใจถึงความสุขอย่างพระอริยสาวกหรือไม่เธอก็ต้องมีกำลังใจที่ทำตั้งแต่ทาน กำลังใจของเธอนะ กำลังใจทำทานของเธอทำศีลของเธอ ทำการเจริญภาวนาของเธอเพราะอารมณ์ทั้งสามอย่างที่มันเกิดขึ้นจากการปฏิบัติตัวของเธอลงไปในแต่ละคราวแต่ละคราวเนี่ยมันคือทำให้กำลังใจของเธอเชื่อมั่น ในสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสขึ้นมาทุกวันทุกวันทุกวัน กำลังใจในการให้ทานเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย เรามีกำลังใจมากเท่าไหร่โอกาสเราก็มีมากเท่านั้น โอกาสที่เราจะได้พบธรรมนะโอกาสที่เราจะได้ฟังธรรมมันจะมีสูงมากขึ้นมากขึ้น ก็เพราะที่นี่มีกำลังใจไง ซึ่งทำได้เลยทำได้ทันทีทันฟันให้เลยถวายเลย ไม่ต้องมาซื้อ ช่างไม่ต้องมาซื้อไปถวายนั่นเลย แล้วโบสถ์ทั้งหลังเสร็จพวกเรา เออ ทั้งหลังนะมันเสร็จเพราะเราไง ถ้าไม่ปิดทองช่อฟ้าโบสถ์ก็ยังไม่เสร็จไง นี่ยกตัวอย่างให้ฟังว่าไอ้เรื่องกำลังใจถ้าเราให้ทานสูงขึ้นเท่าไหร่ กำลังใจเราดีมากเท่าไหร่โอกาสที่เราจะมีโอกาสอย่างนี้มันก็มีมาง่าย ถ้าเราเป็นคนที่มีกำลังใจอ่อนมีหรือสิ่งนี้จะมาปรากฏกับเรา ไม่มีทางหรอกนะ เราคุยกันที่นี่หลายๆครั้งหลายๆคราวเราบอกว่าเราทำกันแค่เล็กนิดๆหน่อยๆเนี่ย ลงขันกันก้องแก้งก้องแกงเนี่ย แต่เราก็ทำโน่นทำนี่ทำนั่นทำเยอะตั้งแยะ ทำในที่ที่คนอื่นเขาไม่มีเขาก็ไม่ได้ทำแต่เรากลับได้ทำ คนเป็นเจ้าของพระอุโบสถแท้ๆก็ยังไม่ได้ปิดทองพระประธาน ก็เสร็จเพราะเราอีก นั้นสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนให้เราใช้กำลังใจในการให้ทานรักษาศีลและการเจริญภาวนามันคือ สิ่งที่จะตามมาคือเกิดปัญญา คือได้ปัญญาได้ฟังผู้ที่รู้สั่งสอนเราเรามีโอกาสที่จะทำให้ความ ดีของเราเนี่ย มันไปถึงท่านทั้งหลายที่จะสงเคราะห์เราง่าย เหมือนอย่างพระพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้นในโลกถ้ากำลังใจคนอ่อนไม่มีวันได้ฟังเทศน์จากพระพุทธเจ้าหรอก ต่อให้ฟังเทศก็ไม่เข้าใจ ถ้ากำลังใจทำมาน้อยนะให้ทานมาน้อยรักษาศีลมาน้อยภาวนามาน้อยไม่มีทางไม่มีโอกาสได้ฟังเลยถ้ามีโอกาสก็ฟังผ่านหูซ้ายออกทะลุหูขวาไปเท่านั้นแหละ คนที่ก็มีโอกาสได้ฟังหนึ่ง ได้พบพระพุทธเจ้าอีกหนึ่ง คือคนก็ทำทานศีลภาวนามามากแล้ว เขาทำกันมาแบบนี้กำลังใจเขาเต็มกันแบบนี้เขาจึงมีโอกาสได้ หลุดพ้นจากความทุกข์ได้ไงล่ะ นี่เรื่องบารมีสิบประการอย่างที่หลวงพ่อสอนเรามันไม่ใช่เรื่องเล็กท่านจึงบอกว่าต้องทำทุกวัน ท่องเอาไว้นะลูกเราจะต้องทำอะไร จาคะคือทานที่เราทำลงไปเราใช้กำลังใจได้ใจจดจ่อไหมมีความเพียรมีความอดทนไหมมีความเมตตาหรือเปล่ามีสัจจะไหม เออมีสิ่งนี้หรือเปล่ามีปัญญาคอยคิดที่จะทำให้มันเกิดเป็นผลไหม มีความแน่วแน่หวังผลตอบแทนในการที่ทำไปหรือเปล่า มีการทำความดีในเรื่องกำลังใจเนี่ยมันขาดไหมพรหมวิหารสี่ของเธอ เธอรู้ไหมว่ากำลังบารมีสิบจะเต็มเพราะอะไร อะไรเป็นเรื่องเป็นเครื่องวัดใจของผู้เธอจะทราบไหมล่ะ พรหมวิหารสี่นี่แหละ มันจะเป็นเครื่องวัดใจของพวกเธอ และพรหมวิหารสี่จะวัดใจได้ตรงไหนตรงที่เวลาเธอมีเมตตามีกรุณามีมุทิตาเธอไม่กังวลต่อโลกธรรมทั้งแปดประการ ถ้าโลกธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งเธอยังหวั่นไหวกำลังใจของเธอก็ยังไม่มีทางที่จะกล้าทำอะไร นั้นถ้าโลกธรรมของเธอมันยังมีอำนาจเพียงพอที่เธอหยุดยั้งความดีได้เธอก็อยู่กับโลกต่อไป โอกาสที่จะฟังพระผู้ที่ปฏิบัติดีแล้วท่านจะสอนให้เราเข้าใจในสิ่งที่เป็นหนทางเพื่อความพ้นจากความทุกข์เธอก็ไม่มีโอกาสได้ฟังหรือมีโอกาสได้ฟังเธอก็เข้าหูซ้ายทะลุหูขวา ฟังไม่รู้เรื่อง นี่ที่ฉันบอกว่าบุญไม่พอเป็นแบบนี้ นั้นบุญในการให้ทานบุญในการตั้งใจรักษาศีลบุญในการเจริญภาวนาที่บอกบุญสำเร็จในการให้ทานที่พระพุทธเจ้าตรัส บุญที่สำเร็จจากการรักษาศีลบุญที่สำเร็จจากการภาวนามามันสำเร็จเพราะว่าใจของเราเนี่ยมันเต็มในพรหมวิหารสี่ แล้วมันในพรหมวิหารสี่เมื่อมันแสดงออกไปในการสงเคราะห์หรือให้ใครก็ตามมันไม่ห่วงโลกธรรมที่จะให้ผลต่อตัวเอง ไม่กลัวใครเขาด่าไม่กลัวจะเสื่อมลาภสักการะไม่กลัวจะถูกยศถอดยศถอด ยศถาบรรดาศักดิ์ไม่กลัวกระทั่งความทุกข์ที่จะเกิดขึ้นตามมา สิ่งที่ได้มาคือมีโอกาสที่จะได้ฟังธรรม และก็บรรลุธรรม เธอแลกเอาเถอะว่าเธอจะเอาอะไร ถ้าเธอประสงค์เพื่อจะหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดเป็นพระโสดาปัตติผลถึงความเป็นพระอรหันต์ในชาตินี้เธอต้องย้อนกลับมาดูกำลังใจของเธอ โอกาสเธอมีนะ ที่ขาดคือกำลังใจของเธอเนี่ยมันไม่กล้าที่จะทำอะไรออกไป อย่างน้อยไปหน่อย แต่ที่เราทำกันอย่างเนี้ย เราพยายามที่จะให้อกให้เธอเนี่ยมีกำลังใจตามๆกันไป ร่วมทำกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆเราก็ค่อยๆเรียนรู้มีโอกาสได้ฟังธรรมทุกครั้งเวลาเราไปทำความดีอะไรเราก็ได้ฟังธรรม ถ้าวันไหนเธอมีกุศลจิตของเธอดีเธอก็ฟังธรรมรู้เรื่อง เพราะว่าเราตั้งใจจริง เราตั้งใจไปทำกับเขาจริงๆเราตั้งใจไปร่วมทำกับเขาจริงๆมันจะนิดๆหน่อยๆแต่ว่ากำลังใจเราเราอยากทำกับเขาเราเห็นสิ่งที่มันเป็นหนทางแห่งการพ้นทุกข์ของเรานะเราต้องทำว่ามากน้อยเราก็จะทำของเราแหละเธอมีโอกาสได้ฟังธรรม สิ่งเดียวที่เราต้องการคือการได้ฟังได้คิดได้เห็น จนได้บรรลุผลแห่งการได้เห็นอย่างที่พระพุทธเจ้าหรือเหล่าพระอริยสาวกทั้งหลายได้เห็นเพราะนั่นมันคือความสุขอันยอดเยี่ยม ไม่มีความสุขอื่นใดเสมอเหมือนเราบอกวิหารธรรมธรรมที่เป็นที่อยู่ในใจแม้ความทุกข์ที่บังเกิดขึ้นต่อเหล่าพระอริยสาวกทั้งหลายแต่ท่านยังมีธรรมเป็นเครื่องกรองใจอยู่ไหม อยู่ได้เป็นสุขได้ ไม่เดือดร้อนไปด้วยไม่หวั่นไหวไปด้วยไม่ได้ทุกข์ใจไปด้วยเธอไม่ต้องการสิ่งนี้เป็นสมบัติหรือเธอก็ปรารถนากันทุกคน แต่อย่ามองข้ามเหตุที่มันจะไปถึงที่นั่นนะเพราะทุกคนมันต้อง ไปด้วยตัวของตัวเอง คนอื่นได้แต่ชักชวนพาไปเนี่ยเธอไม่ไปก็เปล่าประโยชน์เหมือนก็นั่งเรือก็คนละลำ ไม่ได้พ่วงกันไปนะ ไม่ใช่พ่อเรือพ่วงนะ อ่าแล้วก็ไม่ลงเรือลำใหญ่นะ อ่าไม่ใช่มีลำเดียวต่างคนต่างไป แล้วบอกไปทางนี้เถอะ คลื่นน้อย ฉลามไม่มี มีแต่ปลากระดี อย่างเงี้ยไปทางนี้เถอะ ถ้ากำลังใจมันไปมันก็ไปตามๆกันไป แต่กำลังใจไม่ไปไม่ไปหรอก ไม่จริงไปไม่รอดแล้วตรงนั้นแหละ มันก็เป็นเรื่องของแต่ละกำลังใจของคนนั้นทุกคน ที่มันแตกต่างกันเนี่ยมันแตกต่างกันตรงนี้ ยังกลัวโลกธรรมหรือเปล่ายังหวั่นไหวต่อโลกธรรมหรือเปล่า ถ้าเธอได้มันมาแล้วก็โอ้เธอไม่ต้องห่วงนะชีวิตของเธอจะต่อให้มันมันจะเจอเรื่องเลวร้ายขนาดไหน เราจะไม่รู้สึกอะไรกับมันเลย เป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดนะเพราะว่าเป็นสมบัติที่ไม่มีใครเอาของเธอไปได้ ความสุขที่เราเห็นธรรม ความสุขที่เราได้อยู่กับธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงเห็น และมันเป็นความสุขที่เราอยู่ที่ไหนก็ได้ ไม่ว่าชีวิตของเราจะมีวิบากกรรมหนาแน่นเพียงไรก็ตามที เราก็อยู่อย่างมีความสงบเป็นสุขภายในได้อย่างสบาย มันต้องอาศัยกำลังใจที่ให้ทานให้เต็ม รักษาศีลให้สมบูรณ์ มีความแน่วแน่จิตมั่นคงต่อการทำความดีโดยหมดความลังเลสงสัย มันถึงจะฟังธรรมแล้วมันจะเกิดผล ธรรมะเนี่ยข้อปฏิบัติเนี่ยอย่างที่เราบอกว่าของหลวงพ่อเนี่ยถึงไหนถึงนู่นถึงนี่ใครก็ไปเผยแผ่ อยากฟังเมื่อไหร่ก็เปิดฟังก็ได้เยอะแยะมากมาย แต่กำลังใจที่ฟังแล้วมันจะเกิดมรรคเกิดผลมันไม่ได้ใครจะทำได้นะ เธอไม่ต้องไปกังวลว่าสองยอดสองยอดสิบเราจะโง่คำความเข้าใจไม่ได้ถ้ามันเต็มในกำลังใจเสร็จแล้วนะความรู้พอกระทบปั๊บมันกระจ่างเลย หลุดพ้นได้เลยไม่มีอะไรยากในเรื่องของสังโยชน์เธอไม่ต้องกลัวเพราะเธอฟังเยอะแล้ว แต่เรื่องเดียวที่เธอต้องพยายามเคี่ยวเข็นกำลังใจของเธอเองเนี่ยตรงนี้ทำให้มากๆทำให้มากเอาไว้เราพยายามจะพูดเรื่องนี้บ่อยๆก็เพราะว่า พูดเรื่องอื่นมันก็ไม่ตรง มันไม่ใช่ทางเดินที่เธอจะได้มรรคได้ผล ทุกคนน่ะที่มีใจ เห็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าให้เป็นของสำคัญเมื่อนั้นเขาจะ มีกำลังใจแบบที่ฉันทำทั้งนั้นแหละ เป็นเป็นกันทุกคนน่ะทุกคนนะนะไม่มีใครที่เป็นไปไม่ได้ แต่เราใช้เวลาที่เหลือกันอยู่ มันเป็นของไม่แน่นอนนะ แต่ที่แน่ๆเราย้ำมักจะย้ำว่าโอกาสเธอดีมาก เท่านั้น แต่เรื่องอื่น ตัวใครตัวมันนะ เอาก็ขอให้ความสุขและความดีในวันนี้ที่เธอมาร่วมใจกันทำ เขาเรียกว่าระลึกนึกถึง บุตร เขาเรียกบรรพชนท่านผู้มีความ เมตตาต่อเราอย่างยิ่ง ให้เราทุกสิ่งทุกอย่างโดยไม่หวังอะไรจากเราแม้แต่นิดเดียว เราก็ได้เห็นสิ่งที่เป็นของดีงามที่ได้บังเกิดขึ้นเราก็ทำการนอบน้อมสักการะที่ทุกคนพยายามช่วยกันหากันมา ในบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ก็เป็นความอิ่มใจของทุกคนที่เที่ยวเที่ยวกันทำเที่ยวกันหาช่วยเหลือเกื้อกูลกันก็ประสงค์ว่าเราอยากจะได้ตอบแทนคุณของผู้มีพระคุณกับเราทุกคนนะ